สวัสดียามเช้าค่ะทุกคนวันนี้นะคะเป็น1วันของมณีค่ะ มาดูกันนะคะทุกคนว่า1วันมณีทำอะไรบ้างค่ะ น้องเห็นจะได้เป็นโบ
จ๋า จ๋า ยายจ๋าจ๋า จ๋า ยายจ๋า ตาจ๋า เจเดนจ๋า พี่เจเดนจ๋า ยายขอเสียงพี่เจเดนหน่อยสิ ไม่เห็นพูดกับยายเลย ไม่พูดกับยายยายจะไปแล้วเนี่ย
จะได้เงียบไม่รู้เป็นอะไรวันนี้
เป็นอะไรวันนี้เป็นอะไร ยิ้มก็ได้ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มดิ
ยี
เป็นอะไร
่แก้มอุ้มอุ้ม
เป็นอะไรวันเนี้ย ยิ้มหน่อย ไม่งั้นยายไปนะ ยายไปนะ บาย
น่ากินขนมปังจะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ลองทาน ลองชิมน้ำผลไม้ปั่นค่ะมีในนี้มีอะไรบ้างนะเจเด้เมื่อวานเราทำกัน
ส้ม
มีส้มแล้วก็มีอะไรนะ
เปีย
เปียภาษาไทยก็ลูกแพรนะคะแล้วก็มีปลามแต่มิวไม่รู้ว่า ภาษาไทยเรียกอะไรนะคะ
Pineapple
ไม่มีแอปเปิลลูกอันนั้นชิมไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ ติดใจ จะได้ทานไหมลูก เอาไหม กินไหม อร่อยป่ะ เมื่อวานทำเป็นไม่ทาน แบ่งกันกินแล้ว คิกบู คิกบู ตอนนี้ฟันมี2ซี่แล้วนะคะ มีซี่ตรงนี้แล้วก็ขึ้นข้างๆนี่อีก1ซี่ มี2ซี่แล้วค่ะ ยา มิลานา มิลานา จ้า ไปส่งเจเดนไปโรงเรียนนะคะ เจเดนวันนี้มีเรียนตอนเที่ยงครึ่งค่ะ
ส่งพี่ไปโรงเรียนค่ะ
ส่งเจเดนเสร็จนะคะ หมิวพาแวะมาซื้อของกำลังเลือกเนยถั่วของชอบของเด็กๆเลยนะคะ แล้วก็หันไปเจอมิลาน่านอนหลับซะแล้วค่ะ
จ๋า เฮ้ย ตื่นแล้วก็ร้องเลย จ้ะเดี๋ยวแม่เอาออกโอเค จ้าจ้า จ้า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 เลย จ้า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  จ้าจ้าจ้า หนูเป็นเด็กอารมณ์ดีใช่ไหมคะ แต่เวลาหนูตื่นหนูจะร้องไห้แบบนี้ตลอดเลยค่ะ โอ้โอ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ
แล้วตอนเย็นนะคะ หลังจะได้เลิกเรียนเราก็จะพามิลาน่าไป เจาะหู
ค่ะ ใช่ไหมคะ วันนี้พนักงานที่เจาะหูเขาทำงานวันพฤหัสด้วย แล้วพอดีว่า ร้าน เขาจะเปิดร้านทุกร้านตรง center นะคะ ตรง center ที่บ้านค่ะ คือเขาจะเปิดวันพฤหัสเขาจะเปิดถึงประมาณ2 ทุ่มหรือ3 ทุ่มด้วยนะคะ ก็เลยได้ไปวันนี้กันหลังจะได้เลิกเรียนแล้วก็หลังโยฮันทำงานเลิกงานนะคะ เขาจะพามิน่าไปเจาะหูเจ้าตัวยังไม่รู้ตัวเลยเนี่ย ตรงนี้นะคะ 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 เพราะว่า เดือนนี้เดือนกุมภาเดือนหน้าเป็นเดือนเกิดของมิลาน่าแล้วก็เจเดนด้วยนะคะ ของขวัญก็เลยว่าจะให้เป็นต่างหูให้กับมิลาน่านะคะ ก็เลยจะพาไปเจาะหูก่อนค่ะ ทำอะไร มิลาน่าลิ้นอยู่ไหน มิลาน่าขาลิ้นอยู่ไหน
เมนูตอนเย็นเป็นเมนูข้าวคลุกกะปินะคะเหมียวก็จะเตรียมอะไรที่สามารถเตรียมไว้ก่อนเลยในช่วงกลางวันนะคะ ตอนเย็นจะได้ไม่ยุ่งมากค่ะ มิลานาก็เลยอยากจะมาแจมด้วยระหว่างแจมก็กินขนมปังไปขนมไปบ้างนะคะ นางกินเก่งมากค่ะ
มีแล้วนะ มาเฝ้าแม่ทำกับข้าวทุกย่างก้าวเลยค่ะ ไม่ไปไหนเลยค่ะ แม่ยังทำไม่เสร็จค่ะ ไม่ได้ไม่กัดนะคะ ฟันมีแค่นี้แต่กัดเจ็บมากค่ะ อ๋ออ้อนแม่เหรอคะอ๋อทำอะไร ว้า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  กินนมเสร็จไม่หลับไม่นอนนะคะโอ้โหพลังเยอะเหลือเกินไปเอาพลังมาจากไหนเยอะแยะลูก ตอนกลางคืนนะคะมิลาน่าตอนนี้คือช่วงแรกอ่ะจะนอนแค่ 2-3 ชั่วโมงจากนั้นก็จะตื่น นอน 20 นาทีตื่นเรียกแม่นอน 20 นาทีตื่นเรียกแม่อย่างเงี้ยค่ะจนแม่ไม่ไหวนะคะมิลาน่าจะเป็นเด็กที่เข้านอนห้องตัวเองแล้วก็ตื่นมาที่นอนแม่นะคะ จ้าอ๋อ มีพี่ชายก็ต้องเนี่ยค่ะของเล่นมีแต่รถนะคะ มานี่ มิลานา จะหนีไปไหน ฮะ เดี๋ยวจับเลยจับจับจับเลย ไปค่ะไปเจาะหูกัน ไปเจาะหูนะคะ ดูซิจะเป็นยังไง น้องจะไปทำอะไรนะลูก <laughs>
ถึงร้านแล้วค่ะทุกคน
Hier?
Kleurige bolletjes.
Ja, ik denk...
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ พนักงานเขาก็จะใช้เมจิกนะคะ แต้มค่ะ เป็นจุดตั้งทั้งสองข้างเลยนะคะ ดูว่ามันสวยหรือเปล่า เอียงหรือเปล่า ต้องสูงขึ้นอีกนิดไหม ต้องต่ำอีกนิดไหมนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ ขั้นตอนนี้มิลาน่าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ แล้วก็ดีนะคะที่เราเลือกเอามิลาน่าใส่เป้มานะคะ น้องก็จะไม่ดิ้นมากค่ะ ถ้าเกิดว่าใส่รถเข็นน่าจะไม่ไหวเหมือนกันนะคะ ได้เวลาเจาะหูแล้วค่ะ
Er is niks aan de hand. Er is niks aan de hand. Hey, er is niks aan de hand. Er is niks aan de hand. Er is niks.
ก็หายแล้ว
Hè?
เก่งมากเก่งมากค่ะ
Ja. Hey.
จ๋า จ๋า
Is niks. Ja, wil je papa kijken spelen?
Oh!
Ja.
Ze denkt, wie heeft het nou gedaan?
Ja.
Wie was het nou?
Ja, Milana.
Wie was het nou?
Milana.
Ja, ik was het, ja.
เจาะเด็กเล็กนะคะพนักงานค่อนข้างที่จะใจเย็นนะคะ
Milana. Hier, kaartje.
เขาก็จะรอให้น้องมีความแบบเงียบหรือว่าใจเย็นลงก่อนถึงจะเจาะข้างที่2นะคะ
En klaar. En klaar.
แล้ว <laughs> เสร็จแล้วลูกโอ้มีน้ำตานิดหน่อย ไปกลับบ้าน เนี่ย เสร็จแล้วค่ะร้องไห้นิดเดียวอ๋อมีสะอึกนิดหน่อย โอเคยังคะ โอเคยังออกจากร้านแล้ว สวยเลยลูกเห็นไหม สวยเลย ละ
มื้อเย็นของมิลาน่านะคะ เป็นข้าวไข่เจียวแล้วก็ต้มจืดหมูสับค่ะ
Eten.
Ja, en dan moet hij ook eens samen eten daar.
Mm.
Toch?
Ga papa wachten tot het klaar is.
Ja. En papa op is en de gaat die alweer opeten.
Ja.
Ja,
จับขวดผิดด้านตลอดเลยลูก กินข้าวเสร็จแล้วก็กินนมนะคะ เล่นสักหน่อยแล้วก็ไปอาบน้ำนอนค่ะ
มิลาน่าจะอาบน้ำตอนเย็นกับเจเดนแล้วก็ป้าป่านะคะอาบน้ำฝักบัวค่ะ ตอนนี้ก็ต้องรอป้าป่าก่อนนะคะรอป้าป่ามาก่อนนะคะ จ้า ต่างหูนี่ไปซื้อที่ร้านนะคะ เพราะว่า มันเป็นเหมาะกับเครื่องเจาะนะคะ เราต้องไปซื้อที่นั่นนะคะ นี่ เขาให้ใส่ไว้ประมาณ6ถึงอย่างน้อย6อาทิตย์นะคะยิ่งถึง8อาทิตย์เลยยิ่งดี ก็น่าจะเป็นตรงเวลากับช่วงวันเกิดพอดีก็จะได้ใส่อันใหม่พอดีโอ้ยแย่งแม่คุยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
อาบน้ำแต่งใส่ชุดนอนเตรียมตัวนอนแล้วค่ะ ก่อนนอนก็จะมาเล่นกันนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน 1 วันของมณีทุกคนดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย หวังว่าทุกคนจะชอบในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Phakdi Manee family ของพวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ